สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับ Channel ขอแสดงความคิดเห็นนะครับ วันนี้เราจะมาดูตั๋วรถไฟรุ่นใหม่ครับ รถไฟรุ่นใหม่นะครับ จะ เข้าเว็บ Google แล้วก็จอง คีย์คำว่า Dticket นะครับ เข้ามานะครับ แล้วเราก็จะเห็น ข้อมูลของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ขึ้นมาอันแรกเลยนะครับ ก็คลิกเข้ามาอันแรกนะครับ ก็พบแล้วนะครับสำหรับ Dticket นี้นะครับ เราก็จะ ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ประวัติการซื้อหน้าแรก ประวัติการซื้อเปลี่ยนแปลงตั๋วยกเลิกตั๋วนะครับ สิทธิพิเศษหรือว่าศูนย์ขอความช่วยเหลือนะครับ มีตั้งแต่ แสดงอะไรทุกอย่างนะครับ เราก็ต้องดูให้หมดนะครับ วันนี้นะครับ ความพิเศษก็อยู่ตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะจองตั๋วสายไหนก็ได้นะครับ ตามสะดวกเลยไม่ให้เลือกนะครับ สายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือสายใต้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย ก็จะมีรายละเอียดอย่างอื่นนะครับ เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคมนะครับ เอาละ นะครับ ถ้าใครไปกลับก็คลิกนะครับว่าไปกลับนะครับ จะขึ้นตัวสีน้ำตาลขึ้นมานะครับ วันที่ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ข้อดีของตั๋วรุ่นนี้นะครับ ก็คือว่า มันเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องเขียนชื่อเต็มของสถานีรถไฟให้ครบนะครับ เช่นคำว่าชุมทางเนี่ยนะครับ เราต้องเขียนชุมทางเต็มๆมันถึงจะปรากฏนะครับ แต่ตอนนี้นะครับในอันนี้คือจะดีกว่าเดิมก็คือว่าสามารถ พิมพ์ ชื่อไปเลย ไม่ต้องใช้คำเต็มๆ เช่นบางซื่อเนี่ยชุมทางบางซื่อก็มานะครับ ส่วนปลายทางเราจะเอาปลายทางอะไร เช่น หัวหิน นะครับ เราก็พิมพ์หัว นะครับ หินก็มานะครับ แล้วเราก็จะไปเช่น วันเด็กเสาร์ที่2นะครับ วันเด็กนะครับ เราก็กดค้นหาผู้โดยสารคนเดียวนะครับ นะครับ นี่เขาก็จะแสดงนะครับ แสดงรายละเอียดเข้ามานะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ นะครับ มีทุกขบวนทุกเวลาแจ้งให้เราดูชัดเจนนะครับ จะเลือกตามที่เราสนใจนะครับ สมมติว่าผมเนี่ย แต่ทางที่ดีเนี่ยควรจะเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ เพราะว่าการเข้าสู่ระบบเนี่ยจะสามารถให้เรา คืนตั๋วเปลี่ยนแปลงการเดินทางอะไรได้ดีกว่านะครับ ถ้าใครยังไม่มีสมาชิกให้ไปลองสมัครสมาชิกดูนะครับ นั่นละสมมติว่าผมจะเอาเที่ยว 8:11 นาทีนะครับ ผมสนใจที่นี้ผมกดเลือก นี่ครับ เป็นรถ โบกี้ชั้น 2 ปรับอากาศนะครับผู้โดยสารทั่วไป 440 บาทนะครับ แล้วกดเลือกนะครับคุณเป็นสมาชิกหรือไม่นะครับ ถ้าใช่ก็เข้าก็จะถามล็อกอินนะครับถ้าไม่ใช่จะเป็นยังไงนะครับ สมมติถ้าเราลองไม่ใช่นะครับเลือกเพศชาย ไม่ใช่ลองกดดูครับลองกดดู ถ้าเราไม่ใช่นะลองสมมุติว่าเราเป็นเลข13หลัก เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ระบบก็จะรู้นะระบบก็จะรู้ครับว่าไม่ใช่นะครับ เอาละ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ